หมึกเนี่ยมันสิแซ่บได้ญ้อนน้ำจิ้มได้อ้ายวะ
แม่น
แม่นบ่ถ้าร้านใดน้ำจิ้มแซ่บเนี่ยคนหลายอีหลี อือหืออร่อย
เผ็ดเผ็ดปาดว่ะ อู้
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับช่อง
สวัสดีจ้ามื้อนี้อยู่ แก๊งค์หลอยสี้ channel
แก๊ง 104 Channel มื้อนี้อยู่กับเฮาสามคน สวัสดีจ้าน้องรักจ้า
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้ะ
สวัสดีจ้าน้องฝนจ้า
เฟิร์นว่ามันแบบอยู่สามคนเสียคือ Powerpuff Girl อะ
บ่ว่ะ
ฮะ คืออยู่ได้อ้ายวะลองแปลงร่างมึงบ่แปลงร่าง
เหมือนเจ้าของน่ารักคือเขาเนาะเออ
ปัญญา น่ารักไง มามื้อนี้เฮาก็มีเมนู หมึกลวกเนาะจ้ะเอ้ยบ่แม่นหมึกนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ้ายอยากกินแต่มื้อวานแล้วอ้ายบ่ได้กิน
50 บาท
น้องเฟิร์นกินของอ้ายเบิด
นัว
มื้อนี้
สวัสดีครับผมโมโมครับผมกินเบิร์ดอะ
อบโอกินของอ้ายเบิดแม่นบ่ ลูกน้องเฮียต่ำบ่ไหวบ่ไหว มาจากพี่น้องมากินนำกัน อือหือ อือหือใครทำน้ำจิ้ม อร่อย
อืมแน่นอนอยู่แล้ว อืม ปลาบ่อน
ปลาบ่อนอยู่ไหนใหม่ตก อ้ายว่าปลาหมึกเนี่ยมัน สิแซ่บได้ญ้อนน้ำจิ้มได้อ้ายวะ
แม่น
แม่นบ่ถ้าร้านใดน้ำจิ้มแซ่บเนี่ยคนหลายอีหลี
ร้านเฟิร์นผ่านบ่
บ่ผ่าน
เบิ่งกิน
หยอกหยอก อือหือ
อืม ไม่รู้สึกว่าข้อเฟิร์นสั่นแฮะ
เกิดมาโอ้โห
อืม เอ้า วิ อุ้ยขออนุญาตจกเลย อืม
เผ็ดใส่ปาก
เพิ่มไปแล้วใหม่มันเนาะ
เอามาจิ้มแม่นบ่
เนี่ย
เฮ็ดคือร้านค้านั่นบ่ แม่นหมึกอันนี้บ่ที่เขาขายในร้านค้าที่อ้ายซื้อมาเมื่อวานน่ะ
แม่ แม่เขาเอาไปเลยซื้อไปผสมอาหาร
โอ้มันเลยเหลืองแม่นบ่
อืม
อันนี้เราบ่ได้ใส่เนาะจ้ะ อือหืออร่อย
เผ็ดเผ็ดปาดว่ะ ชินค่าข้ออะ
ฮะ
ไปช่อย
ให้ทุบให้บ่
บ่มาถึงกินมันเป็นตะค่าข้อ
อ้ายเป็นคนซอย กินแบบคำใหญ่ๆอ่ะแบบสะใจอ่ะ
กลืนมาลง
น้องฝนก็กินบ่ปากบ่เว้าล่ะ อยู่หลังไมค์คือเว้าเป็นแท้ฮะ
โอ้โห
นี่แค่หมูก็มีเอาล่ะเอาบ่
โคตรเอออ่ะ
บอกแล้ว อย่าเว้าละพระเจ้าลงโทษ
พระลงโทษอย่างหนัก
อ้าคอ
บอกแล้ว มึงว่ะเพิ่นปะ
<laughs> พาลงโทษอย่างหนักเลยเห็นไหม
เพิ่นหาตัวน้อย
อีหยังน้องฝน
ฮะหลับตลกไอ้ลากกันละ
ตลกยัง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ร้อน เนี่ยไอ้มักแบบเอ็นๆมันจังซี่ เวลากินเด้อมันสิดัง กัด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 จังซี่ เชื่อบ่
มักเนาะเอ็มนี่
บอกน้ำอายเนี่ย
ก็ลำแบบหวาน
โอ้เริ่มเผ็ดแล้ว มันแบบ มันเริ่มเผ็ดแล้ว
โคตรแกนี่
เอาล่ะแกเผ็ดปะ มาพี่น้องมากินน้ำกันเนาะจ้ะ ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ ผู้ใดที่เจอวิกฤตโควิดก็ขอให้สู้ๆผ่านไปน้ำกันได้ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แม่นบ่เฟิร์นติดโควิดบ่
เกือบรอดแล้วคันอีก เกิดอีกรอบนึงคันบ่ติดก็คือรอดเลย พออีกสองครั้งที่ตรวจมันบ่ผ่านแล้วเขาบอกว่าอสมบอกว่าอีกรอบนึง
อีกรอบนึง
เมือง
ต้องมาสามรอบ
ว่ามือสามรอบ
ต้องคือกันนะ
แต่เฮารอดแบบ
วิดวิด
วุดวิดแฮงข้างหลังบ้านข้างหน้าบ้านข้างๆซ้ายขวา บักนาวโคตรแพง
บักนาวแพงแฮง หน่วยละจักบาทก็10 บาทว่ะ
เจ็ด
7 บาท แต่ก่อนหน่วยละ5 บาทเนาะ
สองลูกห้า
อิ่มแล้วแหละ
ขออีกคำสุดท้าย
เป็นอาหารแบบกินกับแกล้มเนาะ
แกล้มกับหยัง
แกล้มกับหัวปลาค่อ
แกล้มกับน้ำโค้ก
แกล้มกับ 40 ดีกรีเสียเนาะ เอาปิดคลิปบ่นี่
มานะ
น้ำ เอาปิดคลิปพนมมือ พนมมือ
แป๊บแทบอยู่
หยอกหยอกจ้ะ ถ้าว่าจาใดบ่สุภาพ แก๊งหลอยสีของเฮากะกราบขออภัยพี่น้อง FC ไว้ ณ ที่นี้ด้วยเนาะจ้ะ ถ้าอยากเห็นคลิปหยังกะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เนาะจ้ะ ผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แก๊งหลอยสีนำ เฮ้ย อิหยังหล่าคือตาหวานแท้ หล่าปิดคลิปให้อ้ายแหน่ดู ปิดคลิปให้อ้ายแหน่
หล่านะ
เออ หล่านั่นแหละ
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำด้วยจ้า สำหรับมื้อนี้แก๊งหลอยสีของเฮากะกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย